โอ้ยมาไม่ทันนะเมื่อกี้ก็ทำอะไรกันนะครับ
แต่ก็ไม่บอกเขานะ
ใช่ ที่ผมรอเวลาให้เที่ยงอ่ะเพราะว่าเที่ยงเนี่ยมันเป็นช่วง ก้ำกึ่งระหว่างช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องดึงเวลาให้มันถึงเที่ยง ก็คือให้เลย สิบสองนาฬิกาไปแล้วก็มอบเค้ก
ค่ะ
ครับเพราะว่า
อืมเค้ก
เอ่อจริงๆคนจีนเขาจะถือว่าเวลามอบเค้กอ่ะถ้าเขาเกิดในช่วง
Happy Birthday
ช่วงตั้งแต่บ่ายมาถึงค่ำเนี่ย เราต้องมอบช่วงเที่ยง ไหนก็ได้
โอสตอรี่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
แต่ถ้าเขาเกิดก่อนช่วงเช้าตั้งแต่ตีหนึ่งจนมาถึง
มีความสุขมากๆเอื้อยออกัส
หกโมงเช้าอย่างเงี้ยหรือสิบโมงหรือก่อนเที่ยงแล้วก็มอบให้ก่อนเที่ยง
ค่ะ
นะครับเพราะคนจีนเขาถือว่าจะเป็นดวงเขาจะแข็งแล้วก็สุขภาพเขาจะแข็งแรง
ค่ะ
ร่ำรวยเขาถือแบบนี้
เกี่ยวเหรอ
ก็เลยถือเวลาดึงโอ้ไว้ครับ เรื่องโทรศัพท์เครื่องเดียว
เดี๋ยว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 จะเพิ่งมาเที่ยวออก
แต่ไม่รู้ว่าเครื่องไหน
สรุปมีโทรศัพท์จริงไหม
<laughs> มีครับมีนี่ไงครับกำลังกำลังทำคลิปอยู่นี่ไงครับ
อ๋อที่หมายถึงนี่คืออันนี้ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ใช่ อันนี้โทรศัพท์เซอร์ไพรส์ครับ
เอานี่มา
อ่ะ
อาจารย์นี้ออก
คนละ
เอามา
โอเคครับก็
คำ
ไม่ทัน
อาจารย์นี้ออกยังไง
ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้
มาไม่ทันเปล่าอ่ะจุดใหม่ได้ไหม
คลิปหน้าสวัสดีครับ
เฮ้ย
จุดไหม
จุ๊บใหม่
หรือว่าจะดูคลิปช่องไหนดีใครอนุญาตก็บอกด้วยนะ
ดูพี่มนต์เลยดูพี่มนต์เลย
เอาเลยครับเอาเลย
ดูดเลย
มาไม่ทัน
สบายสบาย
<laughs>
ดูช่องแอดชัยเลย
โอ้โทรศัพท์ร้อน
นะฮะ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเค้ก
วันนี้วันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบนะแต่ว่าผมเกิดยี่สิบเอ็ดครับ
จนน้ำตาไหล
ครับ
ต้องเออวันนี้ยี่สิบ
คือ
แต่ว่า
เพราะ
ยี่สิบเอ็ด
แฮป
ว่าพรุ่งพรุ่งนี้น้องโอต้องไปพบ
แต่ว่าต้องก่อน
แฮปลงหน้า
คนสำคนสำคัญที่สุดในชีวิต
ผมจะไปหาคุณแม่ของผม
เพราะว่าพี่ออกัสเขารู้อยู่ว่าน้องโอต้องกลับบ้านไง
อืม
อ๋อพรุ่งนี้จะไปหาคุณแม่นะฮะก็เลยเซอร์ไพรส์ล่วงหน้ามาหนึ่ง
แกก็เลยจะนั่น
สวัสดีครับนะนี่ครับ
วันนะฮะ จาก
ตรงนี้ก็
เอ๊ะเขาชื่อเอื้อยออกัสไม่ใช่เหรอทำไมเวลาเรียกเรียกเขายังไงอ่ะ
โอ้สตอ
ครับ
ป้าออกกัด
<laughs> นั่น
ผมก็ชอบหยอกแกนั่นแหละ
นี่ครับความสนุกสนานนะครับ ก็
เอา
ไปนะ
ฝากคลิปนี้ถึงพี่ออกัสนะครับ
ตับให้พ่อฟื้นก่อน
น้องโอก็
คงรอดูอยู่ว่าแหละ
อ้าวพี่นิก
พี่นิกมาแล้ว
รอนะครับเนาะสุดท้ายก็สำเร็จนะฮะเห็นความอบอุ่นนะครับเนาะ
พี่นิกก็มาไม่ทันพอดีพี่นิกกับพี่เสือไปเดินเล่นฝั่งนู้นเมื่อกี้ไปดูเห็ดกันมานะครับ
ความอบอุ่นเห็นความปลื้มปิติแล้วนะครับ
เห็ดเกิดเยอะไหมพี่เสือ
โอ้ยมันขึ้นมาเพียบเลย
พอจะได้หม้อแกง
มัน
เอาพี่ไม่เป็นไร
ใหญ่ๆไหม
กำลังขึ้นเชื้อราเต็มไปหมด
โอ้โห น้องชายทำไมชิ้นใหญ่จังวะ
เอารักรักหลายก็ให้หลายเลย
โอ
โอ้ไหนชิ้น
้
เออ
ใหญ่มากเลยเหรอ โอ้โห นะคะ
อือหือ
พี่นิกพี่นิกมากินเค้กแล้วเร็วเร็ว
อือหือ
เอาลุงมานาเจ้า
อันนี้มันเป็นรสชาติ
โอ้โห
มามาเดี๋ยวผมตักให้
อันนี้มันเป็นรสชาติมิ้นท์หรือเปล่านะมันออกสี
อร่อยจริง
ขอให้โอ้
เขียวมิ้นท์นะฮะ
เอา
ๆวิปปิ้งครีมมันเยอะ
ขอบคุณครับ อ่า
กินแต่ครีม
เออ
นะกินแต่ครีม
มันเป็น
เอามาพี่เสือมา
วิปปิ้งครีมผสมช็อกโกแลต อือหือ
เสือสไปเดอร์แมนเจ้าจะได้ดี
ต่อกันนะ ผมจะเอาทั้งแผ่นเลยครับ เต็มเต็มหน้า นะครับ
เอา เราอยากกินเค้กอยู่พอดีครับ
ผมเกรงใจพี่ออกัสผมเลยไม่กล้านะครับ
ชิ้นเบาหวานชิ้นนี้
เพราะว่าลุงจิมทำผมไว้เมื่อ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 วันเกิด วันเดียวกับลุง
สามสี่วันมานี้น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ
นะ
เออว่ะ
อือหือ
ช่วงนี้มีแต่คนเกิดเดือนสิงหาเนาะอ่าพี่
อร่อย
พี่ไม่เอานี่พี่เอา
ออครับ
มาก
เนื้อนี่นี่มันครีมอะ
อันนี้มันมีเชอร์รี่ด้วย
อร่อยเอา
เนี่ยเชอร์รี่ชิ้นโตๆเลยอ่ะ
เออ ครับ
โอ้โหเฮ้ย
เออ
ของของเราไม่มีเชอรี่
อ่าเราก็ไม่มีไม่โชคดีสุดแล้วพี่ระวันได้เชอร์รี่อ่ะ
เอาพี่
เป็นเชฟช็อกโกแลต
เฮ้ยเมฆโอ้
เอาเอาเอา
ของเมฆมันเล็กไปเปล่าวะ เหมือนลำเอียงเลยว่ะ
<laughs>
อืม
กันนี่
โอ้โหของเราเราอ้าปากจน
เลย
มา
สุดกากันไกล
เอา
มาแม่สมอน
ความสุขความ
มากิน
เดี๋ยว
ขอบคุณครับพ่อ
มากินเค้กเร็ว
เฮ้ย
ครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
อร่อยอร่อย
วันคล้ายวันเกิด
เจ้าภาพ
เกิดใครคะนี่
เจ้าภาพ
ครบเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
นะ
วีติด
วันเกิดใครคะนี่
ครบยี่สิบหกขวบครับ
ครบยี่สิบหก
ฮะวันเกิดโอ้
ของ
นะฮะ
เหรอ
น้องโอ้นะครับ
ก็ปีนี้ปีสุดท้ายที่เราจะ
ก็
ไม่ใช่
ยี่สิบห้าครับ
ครับ
จะป้อนไม่
อืม
วันนี้วันสุดท้าย
ต้องป้อนนะป้อนให้โลกจำนะ
วันนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้ผมก็
ครับ
จะเริ่มยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ป้อนแบบให้โลกจำ
นั่นนะครับ
ทำไมเขาแคะแบบนั้น
เด้อ
ครับ
ป้อนแบบให้โลกจำเด้อ
โอ
เป็น last day of
้
จะได้ไม่ลืม
twenty-five นะวันนี้นะครับผม
เอาเลยเอาเถิด
โอ้ให้น้องโอ้ครับ
อาปากกว้างๆอาปาก
โอ้
เมื่อกี้มันทำเราครับ
กว้าง
<laughs>
เราเอาคืน
ๆระวังหก
พี่
เอาคืน
ระวังหล่น
พี่ออกัสครับอันนี้ขออนุญาตป้อน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
แทนพี่ออกัสนะครับให้น้องโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
อืม
ขากรรไกรมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งถ้าไม่ล้นก็คือเต็มหน้าแล้วครับถ้าไม่
โอ้
อ่า
หมด ถ้าไม่หมดเต็มหน้านะ
อ้างกว้าง
เดี๋ยวหกโอ้โหมันทำเต็มหน้า บอกแล้วถ้าไม่หมดมันจะเต็มหน้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งหันหนี พี่ออกัสผมบอกแล้วใช่ไหมบอกว่าถ้าไม่หมดคำเมื่อกี้มันจะเต็มหน้า
โอ้หันมานี่ดิ โอ้มานี่ดิ
ผมบอกแล้วถ้าไม่หมดมันจะเต็มหน้านะครับ
<laughs> โอ้ย
นี่ครับ เป็นน้องชายนะครับที่อบอุ่นมากๆครับ
ก็ขอบคุณนะฮะ สำหรับเค้กนะครับทุกท่าน โอเคเนาะเดี๋ยว
<laughs> โอ้อร่อยจริงๆนะฮะ
นี้
กินกินกิน
เค้กอร่อยมากนะเอาเลยนะ
มาแล้วก็กินต่อนะครับ
กินเลย
คลิปนี้ก็
มาแม่สมอม
นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
น้องโอก็ฝากความคิดถึงนะครับความขอบคุณถึงพี่ออกัสด้วยนะครับ
ด้วยรักและห่วงใย นะขอบคุณเลยสวัสดีครับ
เอาออกซะเนี่ย
นะ
แล้วเป็นไงบ้างโอ้อายุยี่สิบหกแล้ว
นี่นะครับ ความสุขของน้องชาย
ตั้งเป้าจะมีแฟนวันไหน
นะฮะ
ยังไม่อยากมีครับ
ครับ
ยังเป็นโสดอยู่
ใช่
นะครับ
ยังอยากเป็นหนุ่มเกาหลีอยู่ใช่ไหม
ผมไม่อยากมีเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมอยู่อย่างเงี้ยมัน
อืม อืม
มันมีความสุขนะ
มันดีมันดีแล้ว
อืม
ถ้าเกิด เวลาใดเวลาหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าจังหวะฟ้าผ่าแล้วกัน
ครับ อืม
ครับ
ไม่ออกจากจมูกแล้ว
มันจะมาถึงเอง
ใช่
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละไม่ต้องเอาออก
โอ้ขออนุญาตเลยนะพี่ออกัสนะครับ
ถ้าเกิดจังหวะนั้นมันจะมาเอง
อืม
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เวลาที่เหมาะสมอ่า
ใช่
อืม
ช่วงนี้เราก็
อืม
ช่วยตัวเองไปก่อน
เฮ้ย
ลันลาก่อน สนุกแม่สนุก ใช้ชีวิตให้สนุกที่สุดนะ
ใช้วิธีสรุปเนาะ
เออมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะ
อื
เนี่ยอย่างที่พี่ละวันน่ะวันนั้นน่ะแนะนำผมมาโอ้
อืม
อยู่ดีแกมาพูดโอ้โอ้โสดน่ะดีแล้ว
ครับ
อืม
ใช้ชีวิตช่วงนี้ให้มีความสุขที่สุดอยากทำอะไรก็ทำ
อืม
อยากไปไหนก็ไป
เทียนดูเทียนน่ารักมาก
คิดอะไรก็ไปเลยอะไรเงี้ย
ครับ
วันนั้นก็แกก็ สอนมาหนึ่งบทบทเพลง
อืม
ถ้ามีครอบครัวนะมันลำบากจริง
อืม
ใช่
มันเป็นบ่วงมันต้องห่วงโอ้หันมานี่ที โอ้ย
อย่าพึ่งเจ๊จะไม่ครบรอบ
จะเอาไว้เหรอ
เอาละเอาละ
เอาไว้
ไหน
<laughs>
ความหล่อหายหมด
ดั้งเสริมมาเนี่ยเสียหมด
เสียปากมันหน่อยเสียปาก
มา
อุตส่าห์ไปเสริมมาใช่ไหม
มันหน่อย มันล้นปาก
อันนี้ก็กินได้นะยายสมอนเนี่ยเนี่ย
บอยายไม่
โอ้แต่
มันกินได้
หิว
ผมจะให้โบช็อกโกแลตนี่แหละโบสตรอเบอรี่
มันเป็นน้ำตาลไอซิ่ง
มาไม่เค้ก
ครับแม่
เออไม่เอา
มันเป็นน้ำตาลไอซิ่งมันกินได้
ถ้างั้นก็เสือพาไปกินก่อน
เสือกินบ่อยแล้ว
ยกให้เสือพาไปเลยทางไหนเอายกกันกินให้ยายดูก่อน
อร่อยอร่อย ครับ อ่า
ไอซิ่งของคุณน่ะกินดูสิ
อันนี้ใครเป็น ฝ่ายประสานงานนำเค้กมา
นี่ดิ
แกโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
ให้ภาษาแกให้ใครไง
โอ้โห
อืม
โอ้
ฮะ
กินให้โลกจำใช่ไหมเนี่ย
พอดีช็อตเป็น
กินให้โลกจ
<laughs>
กินให้โลกจำใช่ไหมเนี่ย
เค้กอร่อย
พอดีช้อนหมด
โอ้ทับหัวโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซอสเด็ดขอซอสเด็ดอ่ะกินหน่อยนะกินเลยกินเลยครับซอสเด็ดซอสเด็ด
โอ้ยอร่อยเพราะว่ามันได้ครีมของครีม
แกก็โทรก็เลยโทรมาหาใครไง
<laughs> โอ
ก็โอเค
้
ก็พอดีเมื่อวานถามเมฆว่าโอไปไหน
ย อืม อืม
เมฆบอกว่าโอนอนที่บ้าน
อืม
ตอนแรกคิดว่าโอจะกลับมุกดาหาร นะครับว่าจะกลับมุกดาหารก็เลยเอ๊ะ
ทุกคำถามที่ถามเนี่ยนะถูกถ่ายทอดไปเตรียมกันแล้วจะทำยังไง
เลย พยายามจี้เมฆถามเมฆว่าจริงหรือเปล่าอะไรเปล่าไง ตอนแรกเมฆไม่รู้นะไม่ได้กระซิบเมฆ
อืม
ไม่ได้กระซิบกันเรื่องให้มันเกิดคุณออกัสเกิดเซอร์ไพรส์งานมันเกิดน้องโอ้
แม่ผมก็รู้รู้เมื่อสักครู่นี่แหละว่าไปดูโทรศัพท์แต่ว่าเครื่องนี้ผมทำไม่เป็นจริง
ใช่ไหม โอ้
ต้องให้โอทำให้
เครื่องนี้ไม่เป็นใช่ไหม
รู้ไม่ทำอะไร
ฮะ
นี่ไง
นี่ไงดูโทรศัพท์ไง
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ่าเซอร์ไพรส์
เป็นอย่างนี้นี่เอง
นะครับ ก็เลยอ้าวจัดให้สักหน่อย นะครับ
กินขนม
ไม่มากินเค้ก
โอ้สักคำดิเปิดแอชิด
เพิ่มน้ำหนักมาเพิ่มน้ำหนัก
มามามาเร็วผมจะ
คำใหญ่ๆสักคำดิ
อร่อยนะครับ
ป้อนให้
ป้อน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 เดี๋ยวซื้อคำ
ไปไหม
เอาเอา
ใหญ่ๆเลย
มาเพิ่มน้ำหนักเลย
เค้กพูดอะไรอ่ะ
เอาเอาแบบนั้นเลยเดี๋ยว
เค้กมันเกิดโอ้
คุณ
เค้กน้องโอ
น้องโอ้เอาเกิดน้องโอ้ป่ะ
อ้าวมาถึงเขาก็จับป้อนแล้ว
เออ
โอ
น่ะ
วันนี้งานมันเกิดน้องโอ้
้บอบอเกิดเช้าเอสครับ
มาแอชิด
เกิดเช้าเอส
เอามามามาอ่า
เต็ม
แม่น
ปากกว้างๆเลย
ฮะ เกิดเช้าเอส
โอ้
อ่าปากกว้างๆ
เกิดเช้าเอส
อ่ะกองกลางสุดขากันไกลถึงจะหมดต้องให้คำเดียวเด้
อ่าอ่ากว้างๆ อ่า
คำเดียว
อ่า
กว้าง กว้างกว้าง เดี๋ยวพันหมอกำกว้าง
เออ อีก
อีก
โอ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีก
น่าเกลียดมากเลย
อีกอีกข้างนี้มันหมดอยู่โอ้เออ
เออไอเส้นปากให้มันมันติดปากนี่แหม
เออ เฮ้ยหมดแต้มซ่าแฮะ
โอ้
มันกำลังเผลอ
สนุกสนานกันนะฮะ นี่นะฮะความอบอุ่นนะฮะมิตรภาพจาก
มันเกิดโอบอ่ะ
นะฮะ
ทุ่งนาลุงพลจำปาดงเนาะนะครับ
ก็งานมันเกิดน้องโอ้
เกิดพรุ่งนี้ครับ
อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee Sea Buckthorn Plus นะโปร birthday ลุงพลสุดคุ้ม แปดร้อยสิบเจ็ดบาทนะ
อ๋อครับผมก็
ดีมาก ๆ เลยเนาะนะครับ
หาแม่ครับ ไปหาพ่อเหรอ หาพ่อหาแม่
เนื่องจากพรุ่งนี้วันเกิด
ลุงเจมส์ลุงเจมส์
โอ้นั้นเขาต้องไปหาคุณแม่นะฮะวันนี้ก็เลย
สังเกตอาทิตย์ใหม่ดิ
เซอร์ไพรส์ล่วงหน้าจากพี่ออกัสนั่นเองนะผมนะครับ
โจโจโอ้ พ่อ พ่อครับ
ลุงเจมส์ดูให้ดีเด้อลุงเจมส์
อ่าเดี๋ยวขอภาพหนึ่งเอ่อถ่ายเออ